Honda Accord 1.5 Turbo ตัวนี้เป็นตัว EL ค่ะ ปี 2019 ไมล์90,000 โลนะคะ ออกห้างป้ายแดง 1,475,000 เลย ตัวนี้ได้เป็นสีเทาดำมานะคะ ไฟหน้าได้เป็นไฟหน้าแบบ Full LED จัดเต็มเลยกระจังหน้าโครเมียมค่ะ พี่ๆขาคันนี้นะแม็กจะได้เป็นสี two-tone เลยนะคะ พี่ๆค่ะ ตัวนี้นะแม็กขอบ 17 นิ้วนะคะ ได้เป็นดิสเบรก4ล้อเลยนะคะ ซีรีส์ยางอยู่ 255/50 R17 กระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้า คันนี้ได้กุญแจถึง 2 ดอกด้วยกัน กระจกเดิมรอบคันค่ะ แล้วก็คันนี้นะ เบาะนะ ปรับแบบอัตโนมัติเลยนะคะ เวลาเราดับเครื่องนะคะ หรือว่า เปิดประตูสตาร์ทรถนะคะ เบาะเขาจะปรับอัตโนมัติ แล้วก็กระจกมองข้างนะคะเขาก็ปรับอัตโนมัติเหมือนกันถ้าเรากดล็อกนะคะ หรือว่าเปิดรถเนาะพวงมาลัยมีฟังก์ชันซ้ายขวาและรุ่นเทอร์โบค่ะ ตัวเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยนะคะ เป็นปุ่ม push start แอร์เป็นแอร์ dual zone นะคะแยกอิสระซ้ายขวา เบาะหนังนะคะพี่ขาตรงนี้นะก็แบบรูระบายอากาศนะคะ เวลาเราจอดแดดจะไม่ต้องอมความร้อนเยอะเท่าไหร่นะ ใครสนใจคันนี้นะคะ 779,000 ผ่อนเริ่มต้นอยู่ 13,400 ขอรายรับอยู่ที่ประมาณ 27,000 28,000 ค่ะ ใครสนใจคันนี้นะคะ มีแอร์หลังด้วย ห้ามพลาดเลยพี่ขาเขาเคลมนะ Honda เคลมว่า 1.5 Turbo EL นะคะ อัตราเร่งแรงกว่า 2.4 ลิตร แต่ประหยัดกว่า 2.0 สนใจยังไงทักมาได้เลย